ที่มันที่มันเข้าไปเนี่ยมัน active อยู่ตลอดเวลา เพื่อพอเราจบ สาม ปีเนี่ยเราพร้อมเลย เขาเรียกว่าเราคิดเหมือนกับนักกฎหมาย พอเราไปดูปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดความกลัว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้เราใช้เทคนิคของตัวละครในเรื่องเนี่ยปรับเข้ากับชีวิตของเรา มันเป็นหนังสือที่สร้างตัวตนของดรสุทธิพล จงเอาความกลัวมาสร้างพลัง เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ หนังสือเล่มโปรดในวันนี้นะคะ เรามากับแขกรับเชิญท่านพิเศษค่ะ ท่านเป็นนักกฎหมาย ต้องเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายนะคะ แล้วก็ใช้วิชาชีพกฎหมายเนี่ยดำเนินอาชีพของท่านนะคะ ในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง วันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้พบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของแต้ว พี่ชายสุดที่รักของแต้วค่ะ ดรสุทธิพล ทวีชัยการ พี่ไก่กลับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แต้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ไก่ค่ะ หนังสือเล่มโปรดของพี่ไก่ที่มาแนะนำให้กับพวกเราในวันนี้ชื่ออะไรคะ
ครับนี่เลยครับ The Paper Chase ตามไล่กระดาษ ซึ่งก็เป็นหนังสือเก่า พิมพ์ครั้งแรกก็ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เก่ามากเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นนักเรียนกฎหมายที่ไปที่อเมริกา โดยเฉพาะจริงๆไปที่ Harvard Law School เนี่ยเขาไม่ได้แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้ แต่เขาแนะนำให้ไปดูหนัง
อ๋อ
คือเขาฉายหนังให้ดูเลย คือหนังสือเล่มนี้เขาเอาไปทำเป็นภาพยนตร์ แล้วก็เอาไปทำเป็นทีวีซีรีส์ ตอนที่พี่ไปเนี่ยเขาก็ฉายให้ดูแล้วเราต้องไปดู และที่ทำเป็นหนังเนี่ยมันเป็นชีวิตของนักศึกษากฎหมายปีหนึ่ง และพอดูแล้วเนี่ยความรู้สึกคือสยอง กลัวครับ กลัวมากๆ คือแทนที่ดูแล้วจะสบายใจนะ ดูแล้วเกิดความกลัว
ตอนนั้นพี่ไก่ไป Harvard ปีไหนคะ
โอ้ นานมากนะครับ ก็น่าจะประมาณสักสี่สิบปีแล้วล่ะ
พี่พี่ไก่จบกฎหมายเมืองไทย
อ่า อ่า พี่จบที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรียนเน แล้วพอได้เนเสร็จปุ๊บได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แล้วไปเลย แล้วไม่ได้ไปเรียนภาษา อ่า พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็ให้มี host family แล้วก็ให้มีรุ่นพี่ที่เราพูดง่ายๆว่าเขาอาสาที่จะมาเหมือนกับเป็น
พี่เลี้ยง
เป็นรุ่นพี่พี่เลี้ยงให้เรานะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็พาไปดู The Paper Chase ก่อนที่จะเรียน คือคณะเนี่ยเขาจัด แต่รุ่นพี่บอกไปดูนะ
ค่ะ
นะฮะ เราก็ไปดู
ก่อนดูกับหลังดูรู้สึกต่างกันยังไงคะ
ก่อนดูก็เครียดแล้ว หลังดูยิ่งเครียดหนักขึ้นนะครับ เพราะว่าคือมันเป็นชีวิตของนักศึกษาคนหนึ่งชื่อเจมส์ฮาร์ตนะครับ ซึ่งซึ่งการเรียนกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย คือไม่ใช่ว่าจบมหกแล้วเราไปเรียน คือเราต้องจบปริญญาตรีสาขาอื่นมาก่อน แล้วก็สมัครเข้าไปเรียน อันนี้หมายความว่าปริญญาใบแรกของกฎหมายที่เขาเรียกเป็น professional degree นะครับ สำหรับเราสำหรับพี่เนี่ยไปเรียนปริญญาโท แต่ว่าบางวิชาเขาต้องให้ไปเรียนกับนักศึกษาที่เขาเรียนปริญญาทางกฎหมาย
แสดงว่าไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าจบตรีกฎหมายแล้วต่อโทกฎหมายอย่างนี้เหรอคะ
อ่าก็คืออย่างของที่อื่นเนี่ยคือจบอ่าเกรดสิบสองใช่ไหมฮะหรือว่าของประเทศไทยก็คือจบมหกแล้วก็ไปเรียนกฎหมายระดับปริญญาตรี แต่ของอเมริกาเนี่ย ต้องจบปริญญาตรีก่อน แล้วก็ไปเรียนกฎหมายอีก สาม ปี
ปริญญาตรีสาขาใดก็ได้หรือว่าต้องกฎหมายอย่างเดียว
อ่าไม่ฮะต้องเป็นปริญญาตรีสาขาอื่นที่ไม่ใช่กฎหมายใบแรกของกฎหมายเนี่ยที่อเมริกาเขาเรียกว่า เจ ดี ซึ่งพอเขาเข้าไปเนี่ยเขามีพื้นฐานเป็นคนทำงานแล้ว แต่ว่าอาจจะต่างจากการเรียนนิติศาสตร์ภาคบัณฑิตในประเทศไทย เพราะว่านิติศาสตร์ภาคบัณฑิตในประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับเขาเรียนภาคค่ำหรือว่าเรียนตอนเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ช่วงปกติก็ทำงานไป แต่ของอเมริกาเนี่ยคือต้องไปเรียนพูดง่ายๆว่าเต็มวันเลย แล้ววิธีการเนี่ยที่เราสยองเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยเขามีวิธีการพัฒนาเข้ามาโดยอดีตคณบดีของ Harvard Law School ชื่อ Professor Langdell นะครับซึ่งเขาเขานำชื่อท่านมาตั้งเป็นชื่อตึกอะตึกในใน Harvard Law School ท่านพัฒนาวิธีการที่เรียกว่า Socratic Method เขาเอาวิธีการเนี่ยคือกระตุ้นให้นักศึกษาเนี่ยเล่าเรื่องราว แล้วก็ถามตอบข้อซักถาม
เข้าคลาสไปไม่ต้องสอนเนื้อหาเลยเหรอคะ
อ่าคือเข้าคือตำราของกฎหมายเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาก็
ค่ะ
จะเรียกว่า case book ก็คือแทนที่จะเป็นคำอธิบาย
เป็นมาตรามาตรานี่นี่นี่ค่ะ
เช่นกฎหมาย สัญญาคืออะไร นิติกรรมสัญญาคือไม่อะก็คือจะมีแต่คดี
มีแต่กรณีศึกษาเป็นคดีนั้นคดีนี้
อ่า คือจะเป็นคำพิพากษาเลยครับหนังสือเปิดหนังสือมาหนาๆอย่างเงี้ยนะครับมีแต่คำพิพากษาและข้างหลังก็จะมีคำถาม
เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเหตุการณ์แล้วก็คำพิพากษาที่อ้างอิงกับกฎหมายมาตรานี้นี่นี้
อ่า ใช่ แล้วก็แล้วก็แล้วไม่มีมาตรา
โอ้โห เอา
เขาก็จะมีเขาก็จะเป็นหัวข้อแล้วเขาก็จะมีตัวคำพิพากษา
ค่ะ
แล้วเขาจะมีคำถาม และ assignment ของเขาเนี่ยก็คืออาจะต้องให้นักศึกษาเนี่ยไปอ่านเคสนี้เคสนี้ แล้วพอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ถามเลยให้สรุปเคส แล้วสรุปว่าโอเคศาลตัดสินยังไง แล้วก็ไล่ต่อไปว่าศาลตัดสินยังไงอยู่เป็นยังไง ถ้าท่านเป็นยังไงเขาก็จะตั้งสมมติฐาน เพื่อให้เราคิดและเราตอบ แล้วรู้รู้จักการวิเคราะห์ที่เขาเรียกว่า critical thinking
อืม
เพื่อให้สมองของเราเนี่ยที่มันที่มันเข้าไปเนี่ยมัน active อยู่ตลอดเวลา เพื่อพอเราจบ สาม ปีเนี่ยเราพร้อมเลย เขาเรียกว่าเราคิดเหมือนกับนักกฎหมาย
อ๋อเทรน
ครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่จำลองเหตุการณ์
คนเขียนคือใครคะพี่ไก่
คนเขียนนี่ครับก็คือจอห์นเจออสบอนซึ่งเขาจบจบ บี เอ ปริญญาตรีที่ Harvard แล้วก็จบ เจ ดี ที่ Harvard แล้วเขาก็ไปเรียนที่เยลด้วย และเขาก็เล่าประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยสมัยที่เขาเรียกว่า วัน แอล คือ first year คือวันแรกที่มันที่มันสยองเพราะว่าคุณฮาร์ด
คุณฮาร์ด
ตัวคุณฮาร์ดเนี่ย
คือตัวเอกคือนักศึกษาปีหนึ่งชื่อเจมส์ฮาร์ด
อาเจมส์ฮาร์ด อาปีหนึ่งนะครับ เขาก็เข้าไป วันแรกเลยไป แล้วเสร็จแล้วที่ห้องเรียนเนี่ยบรรยากาศนี่คือห้องเรียนสมัยที่พี่เรียนจะคล้ายๆกันเลย ก็คือ ห้องเรียนจะใหญ่ไม่มีแอร์นะฮะ แล้วก็มันจะเป็นห้องเหมือนกับลาดออกมาแล้ว professor ก็อยู่
อยู่ตรงกลางข้างล่าง
อ่าแล้วก็มีแล้วก็มีกระดานอยู่แล้ว
แล้วก็เด็กๆก็นั่งอยู่ข้างบน
อ่าแล้ว professor ก็จะมีเป็นแผนที่ในห้องอ่ะคือหมายว่าใครใครนั่งตรงไหน
ใครนั่งตรงไหน
แล้ว professor ก็จะจิ้ม
แล้วนั่งประจำตรงนั้น
อ่าแล้วบังเอิญในในเรื่องนี้วันแรกที่พระเอกเข้าไปเนี่ยพระเอกก็คงพูดง่ายๆว่า
ก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่าไม่คิดอะไรวันแรกปกติเราเรียน
อ่า วันแรกมันไม่ควรจะ
อ่าเราเรียนที่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งเนี่ย
ควรเกริ่นเกริ่นอ่าค่ะ
อ่าวันแรกคือการเกริ่นการแนะนำพระเอกก็ไม่รู้ก็คือ อ่าก็จิ้มเลยอ่ะ มิสเตอร์ฮาร์ทพระเอกก็พูดเบานิดนึงก็บอกพูดให้ดังนิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็บอกอ่ะงั้น you ลองเล่าเคสนี้มาสิไอ้พระเอกบอกเออ ผมไม่ได้อ่าน แล้ว professor เขาก็สรุปเขาก็ถาม you คาด หวังใช่ไหมว่าวันแรกของผมเนี่ยในการชั้นเรียนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าของเขาเนี่ยของ professor คนนี้ของผมยังไม่ใช่อย่างนั้น professor ก็บอกโอเคงั้น you ไม่ได้อ่านเนี่ยเดี๋ยว I สรุปให้ฟังคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งนะที่ไฟไหม้แล้วก็ไปหาหมอหมอผ่าตัดแล้วก็แทนที่พูดง่ายว่าเอาผิวหนังที่อื่นมาปะก็ทำให้ผิวหนังที่มีไฟไหม้อยู่ขนขึ้นไงก็ได้รับความเสียหายก็ก็ถามว่าค่าเสียหายเนี่ยที่ศาลจะให้เนี่ยอยู่จะให้ยังไงแล้วมันงงไหมไอ้พระเอกมันก็หน้าแตกมันก็คนอื่นมันก็หัวเราะมาดูเพราะฉะนั้นพอเอกก็เกิดความเครียดไอ้เกิดความเครียดเสร็จปุ๊บก็เข้าวิ่งเข้าไปเข้าห้องน้ำอาเจียนออกมาหมดเลย อ่าอันนี้ก็คือเป็นความกลัวที่หนังสือเล่มนี้เริ่มเริ่มตั้งแต่ให้พระเอกเนี่ยคิดสบายๆเป็นคนจากต่างจังหวัดแล้วพอมาเสร็จเจอความเครียด
อืม ในชั่วโมงแรกของ Professor Kingsfield
ใช่แล้วคราวนี้มันก็กระตุ้นให้ที่สิ่งที่หนังสือได้นำไปสู่จุดหักเหของพระเอกเนี่ยก็คือทำให้พระเอกเนี่ยเกิดความกดดันแต่พระเอกเนี่ยเลือกที่จะหาตัวช่วยนั่นก็คือเขาจะจะมี study group เขาก็ไปหาเพื่อนมาแล้วก็หนังสือก็เล่าเรื่องราวว่าไอ้ระหว่าง study group เนี่ยบางคนมันก็ท้อออกไปแล้วพระเอกก็สู้แล้วพระเอกก็จากความกลัว professor แล้วมองบูชา professor คนนี้เหมือนพระเจ้าในที่สุดพระเอกก็เข้าไปหาความจริงไปเรียนรู้เกี่ยวกับ professor ว่าจริงๆแล้วเนี่ย professor ไม่ได้น่ากลัวเขาก็มีจุดคล้ายๆกับเราเช่นมันมีอยู่ตอนนึงซึ่งพระเอกเนี่ยชวนเพื่อนไปตอนกลางคืนเลยบุกเข้าไปที่ห้องสมุดไปที่ treasure room ห้องจะเป็นห้องที่เก็บสมุดโน้ตของ professor สมัยเรียนอยู่ที่ law school
Professor Kingsfield นี่แหละ
ทุกคนเลยเขาไปหาเลยช่องของ Kingsfield เขาแอบเข้าไปดึงออกมาก็คาดหวังว่า Professor Kingsfield คือเป็นอัจฉริยะ
ต้องสุดๆแล้ว
โอ้โหต้องสุดๆเลยพอเปิดเข้าไปดูผิดหวัง ก็คือเขียนเหมือนเหมือนกับเขาอะไอ้ความที่วิตกกังวลของเขาอะมันก็คลายอยู่ในระดับหนึ่ง
ก่อน The Professor ก็เหมือนเรานี่นา
ก็เหมือนเราเพราะฉะนั้นเราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นมันค่อยๆเล่าเรื่องราวคือในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้แบบสอนไงแต่ว่าหนังสือเนี่ยทำให้เราต้องคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสะท้อนอะไรมันฝึกให้เราคิดคือเวลาสมัยนึกนึกถึงสมัยพี่เรียนปริญญาตรีอาจารย์เนี่ยจะอ่านให้ฟังเราก็บางที
อยู่ที่เมืองไทย
อ่านที่เมืองไทยที่เมืองไทยแต่ถ้าเกิดวิธีการนี้เนี่ยเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาแรกเลยถ้าเกิดสมมติ professor assign ให้เราอ่านเคสแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะจิ้มโดนเราเมื่อไหร่ถูกไหมครับ
โอ้ อันนี้ไม่ได้เลยห้ามหลับเลยค่ะ
อ่า อ่าแล้วคนนี้เวลาเราคิดเราก็คิดว่าดีที่สุดแล้วเราก็จะต้องจริงๆพอเราอ่านเราหนึ่งนอกจากเข้าใจเคสแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคาดการณ์ว่า professor เนี่ยจะถามอะไรเราเราจะตอบยังไงแต่ว่าเราคาดการณ์อะไรไม่ได้มากเพราะว่าเวลาอาจารย์ professor ถามเนี่ยเขาไม่ได้ถามแล้วเราตอบแล้วจบเขาจะไล่ถามต่อไปเราก็ต้องฝึกคิดอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันเหมือนกับสถานการณ์จริงสมมุติเราเป็นทนายความเราออกไปประกอบวิชาชีพเนี่ยเราว่าความในศาลเนี่ยเราเตรียมคดีถูกไหมครับแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่พยานที่มาหรือว่า ทนายความฝ่ายตรงกันข้าม เขาจะพูดอะไรสมมติเรานำพยานไป เราจะซักถามพยาน เราก็ไม่รู้อีกฝ่ายหนึ่งถามค้านอะไร แล้วเราจะทำยังไงจะคิดยังไงให้ให้เราจะต้องมาถามติ่ง เพื่อให้น้ำหนักของพยานที่เราเอามาเนี่ยไม่เสียไป เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่อะไรก็ตามการเรียนที่ทำให้เราต้องกระตุ้นให้เราคิดอยู่ตลอดเวลา อย่างมีระบบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่พี่มองว่าถ้าเราถูกกระตุ้นแล้วมันแล้วมันมองไปเนี่ยในในในนิยายเนี่ยมันเหมือนกับ professor เนี่ยทำให้นักศึกษาอายแบบเขาเสียหน้า
เพื่อกดดันให้ไปให้ไปศึกษาเพิ่ม
เขาเพื่อกดดัน อ่า ใช่คือคือในณเวลานั้น Socratic Method เนี่ยถูกใช้เพื่อจะกระตุ้นให้เกิดเขาเรียกว่า critical thinking เพราะว่าเวลาถ้าใครไม่ได้จบกฎหมายมา แล้วอยากจะเป็นนักกฎหมายเนี่ยเขามีศัพท์อันนึงคือ you ต้อง think like a lawyer คือ you ต้องคิดแบบนักกฎหมาย
แสดงว่าต้องมีเอ่อต่างการคิดวิเคราะห์ critical thinking แล้วก็การถามเนี่ยต้องไม่ใช่เป็นถาม yes or no แต่ต้องเป็น
ใช่ครับ
open ended question ก็คือถามปลายเปิด
ใช่
เพื่อให้คิดต่อ
อย่างในนิยายเนี่ยมีตัวอย่างของตัวละครตัวหนึ่ง ชื่อว่าเควินบรูคซึ่งเขาเป็นคนเก่ง แต่ว่าเขาเรียนกฎหมายแล้วเขาไม่เข้าใจ และสุดท้ายเนี่ยเขาต้องลาออกไป เพราะว่าเวลา professor ถามเวลาเขาเตรียมมาเนี่ยท่องมาเนี่ยเขาจะจำได้หมด แต่ professor พยายามให้เขาวิเคราะห์เขาทำไม่ได้ และ
ถามนอกกรอบจากที่ท่องมา
อ่าเขาก็จะบอกว่าเขาเป็น photographic memory เขามีเขาเป็นเด่นเขาเป็น genius เขาจำได้หมด encyclopedia เขาเรียกว่า photographic memory คือความจำแบบภาพอะแล้วเขาก็บอกเขาก็ประสบความสำเร็จจนเขาเข้า Harvard Law School ได้ แต่เขาไม่สามารถเรียนกฎหมายได้ เพราะเขาไม่พยายามจะปรับตัวเอง แล้วเขาก็มองจากความรู้สึก พอเขาเขาถูกเรียกถาม แล้วเขาก็มีแบบ photographic memory แล้วเวลาเขาตอบเขาตอบไม่ได้ เขาก็อาย อายเสร็จซ้ำแล้วซ้ำอีกเวลา professor ถามเขาก็จะตอบไม่ได้
แลดูโง่อะ
เขาดูโง่ คนอื่นก็คนอื่นใน Harvard มันมันฉลาดหมดนะเขาก็รู้สึกกดดัน คือเขาไปมองที่คนอื่นถูกไหมขณะที่ตัวเอกของเรื่องเนี่ยคือฮาร์ดเนี่ยเขาก็เสียพูดง่ายๆว่า
ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกเสียหน้าสุด
ครั้งแรกเลยเขาเสียหน้า ใช่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้ท้อถอยเขาสู้กับมัน
ๆไม่ท้อค่ะ
คือเขาเจอความกลัว
ค่ะ
เขาไปสู้กับความกลัว
ค่ะ
ไอ้ตัวความกลัวมันกลายเป็นพลังผลักดัน เป็นพลังของเขานะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ในหนังสือก็ไม่ได้บอกว่าอธิบายอย่างนี้ แต่ว่าเวลาอ่านพวกเราก็ต้องคิดตามไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
แสดงว่า Socratic เอ่อ method ที่สอนเนี่ยบีบบังคับสมองให้เราต้อง active บีบบังคับให้เราต้องคิดวิเคราะห์
ถูกครับ ใช่ครับ
แล้วก็แยกแยะประเด็นปัญหา แล้วหาให้ได้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นในเคสเนี้ยมันคืออะไร
ถูก แล้วเราก็ต้องสู้กับความกดดันให้ได้เพราะว่าคนอื่นฉลาดหมดเลยถ้าเราตอบไม่ได้เราเหมือนตัวโง่ไอ้งั่งตัวนึง
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าพี่แต้วแต่ตอนนี้มันดีขึ้น เพราะว่าเขามองว่าที่อเมริกาเนี่ยเขามองว่า Socratic Method มันเป็นวิธีการหนึ่ง ในการสอนเนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีเดียว พอดีพี่ไปเรียนที่ U of Penn ด้วยที่ Harvard พี่ไม่กล้าลงและสัญญา contract เลย เพราะว่าพี่กลัวแบบเจอแบบ Professor Kingsfield
อ่านเล่มนี้ไปแล้ว
อ่ะแต่พี่ยังไงพี่อยากเรียน contract พี่ก็ตอนไปอยู่ไปทำโทใบที่สองอะที่ U of Penn พี่ไป take contract แล้ว professor พี่อะ professor Summer สอนดีผสมผสานกัน พี่เลยรอดมาได้ได้ A
ขอไม่ไม่ได้มาแบบ Socratic Method แบบขนาดนี้
ไม่ คือคือ คือพอ พอ professor รุ่นหลังๆเนี่ยก็ modify ละปรับละก็คือ Socratic Method เพื่อจะได้เช็คว่านักศึกษาเนี่ยไปติดตามไหมคิดเป็นไหมแต่ว่าขณะเดียวกันสอน
คือ professor เนี่ยก็มีความหวังดีทุกคนแหละนะคะในการให้ให้ลูกศิษย์เนี่ยเ, พื่อจะเป็นนักกฎหมายที่ดีมากๆในอนาคตก็จะต้องผ่านความกดดันเพราะว่าอาชีพทนาย นักกฎหมายทั้งหลายเนี่ยแน่นอนมันต้องกดดันมากๆแน่ๆ แล้วตอนที่พี่ไก่ ตอนนี้พี่ไก่ก็เป็นอาจารย์ สอนเหมือนกันเนี่ยสไตล์การสอนพี่ไก่เป็นไงคะ
ผสมผสานนะนึกถึง Professor Summer การนึกถึงในใน memory ที่กับ Kingsfield เนี่ยคือ Kingsfield เนี่ยคือนักศึกษาต้องต้องเรียนถึงว่า Kingsfield เนี่ยเป็นตัวละครซึ่งเขา tough มากแล้วเหมือนกับเขาเหมือนเขาไม่ได้สอนนะในหนังเนี่ยในภาพยนตร์เนี่ยยังสอนบ้างนะครับแต่ในหนังสือไม่สอนคือเขาถามอย่างเดียวไงถามกระตุ้นให้เราตอบให้กระตุ้นให้เราตอบและสมมุติคนไหนที่แบบ เก่งอ่ะคืออยากจะได้คำชมจาก Kingsfield จะไม่มีคำชมและพระเอกเนี่ยเวลาเขาตอบเนี่ยเขาเหมือนกับ Kingsfield เนี่ยมองเขาอยู่ตลอดเวลาเขานึกว่า Kingsfield เนี่ยโอ้ชื่นชมในตัวพระเอกหลังที่เขาตอบได้เนี่ยแต่ตอนหลังที่เขาเจอจะจบใกล้จะจบแล้วเขาเขาไปเจอ professor ในลิฟต์เขาก็บอก professor I ชื่นชม you มากเลยเงี้ยสุดท้ายเออ thank you ถาม you ชื่ออะไร
<laughs> จำอะไรไม่จำไม่ได้อยู่ดี
แสดงว่าคือใกล้จะจบแล้วคือจำไม่ได้เลย
อ๋อ professor ก็ไม่ได้
คือเขาจำเขาคือ professor คนนี้เนี่ยเหมือนกับถ้าถ้าพูดเป็นเหมือนกับเป็นเป็นตาชั่งอ่ะแกอยู่ตรงกลาง แกแก treat
กลางเป๊ะ
อ่ะแก treat ทุกคนเท่ากันหมด
อ๋อ
และแกจะทิ้งระยะห่างระหว่าง professor กับลูกศิษย์เพราะฉะนั้นแกจำไม่ได้หรอก
ซึ่งอันนั้นมันเป็นหลักการกฎหมายที่การอยู่ตรงกลางที่เป็นตราชั่งและอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับใช่เลยอันนี้คือ
ตุลาการก็คือต้องอยู่ตรงกลาง
คือคืออันนี้คือหมายความว่าในทางทฤษฎีเลย
ค่ะเป๊ะเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย professor คนนี้เป๊ะเลยเพราะฉะนั้นเราดูแล้วเราเทียบกับซัมเมอร์คือซัมเมอร์เนี่ยท่านถามเราเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเขาถามเราเราตอบตอบไม่ได้เสร็จปุ๊บ professor เขาอธิบายแล้วถ้าเราเราตอบได้ professor ชื่นชมเราจำเราได้มีพวกนี้มี relationship ที่ดีระหว่างครูกับลูกศิษย์เนี่ยมันย่อมดีกว่า
ค่ะมันทำให้เกิดความอบอุ่นในคลาสเรียน
เด็กไทยอาจจำเป็นต้องได้รับคำชมบ้างถ้าเกิดเขาทำดีเขาก็จะได้รู้ไม่ใช่ว่าเขาต้องไปคิดเองเพราะเราก็เลยคิดว่าเวลาเราสอนเนี่ยเราคิดทางเราคิดว่าทางสายกลางแต่ว่าเราก็ไม่เอาแบบอาจารย์รุ่นเก่าๆที่มาถึงปุ๊บเขาเปิดหนังสือแล้วอ่านไปตามนั้นเลยหนังสือเล่มที่คือชอบคือก่อนจะดูทำไมมันเป็น paper chase
ทำไมไล่กระดาษ
อ่าแล้วตอนจบเนี่ยตอนจบเนี่ยคือไฮไลท์เลยเพราะว่าพระเอกก็ทำงานหนักจนกระทั่งเหมือนกับเป็นที่ยอมรับอ่ะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็สอบวันสอบในหนังสือเนี่ยมันไม่มีว่า
ไล่ล่ากระดาษ
professor ตรวจข้อสอบแล้วก็ให้พระเอก A ในหนังสือไม่มีนะแต่ในหนังเขาต้องทำให้เห็นใช่ไหมในหนังเนี่ยพอพระเอกเข้าไปสอบไปติวไปอะไรเงี้ยเช่าห้องที่โรงแรมเสร็จปุ๊บพอวันสอบพระเอกก็ออกมาชิวๆแล้วก็ถ่ายไปที่ professor เอาเอาเอากระดาษข้อสอบมาแล้วก็ ถ่ายพระเอกเจมส์ฮาร์ตแล้วก็ professor ตรวจตรวจตรวจให้คะแนนแล้วก็ให้ A เก้าสิบกว่าส่วนร้อยให้ A แล้วก็ตัดไปที่พระเอกจะจบละ แล้วก็นางเอกก็มาบอกเขาพระเอกว่าเนี่ย you มีจดหมายมีเมลมาจาก Harvard Law School ดูจะเปิดอ่านไหม
มันคือผลสอบ
เพื่อผลสอบ
ผลสอบภาคสุดท้ายที่เรียนกับ Kingsfield
อ่า ใช่ แล้วพระเอกก็มองมอง แล้วพระเอกก็ไม่เปิด แล้วพระเอกก็เอาเอาซองมาพับเป็นจรวดแล้วก็ขว้าง แล้วก็จบ ไอ้มันก็เลย
แปลว่าอะไรคะ
ก็แปลว่าคือสิ่งที่เราวัดผลเนี่ยมาโดยตลอดเนี่ยแม้กระทั่งในประเทศไทยนะขณะนี้คือเราวัดจากตัวเลขถูกไหมจากเกรดซึ่งซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ใช่
คะแนนความนิยม
อ่าบางคนเนี่ยมันคือถูกตัดสินว่าเป็นคนโง่เพราะเกรดไม่ดีแต่บางคนจริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยคนที่คะแนนไม่ดีเนี่ยอาจจะออกไปทำงานประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เป็นที่หนึ่งในชั้นอีกถูกไหมครับ
เยอะแยะไป
อ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนิยายเนี่ยเขาสะท้อนให้เห็นว่าในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราทำงานในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปคำนึงถึงสิ่งที่ไอ้ตัวเลขที่วัดเรามาเป็นตัวเลขพระเอกเนี่ยฮาร์ดเนี่ยเขาเขาคิดว่าเขาทำที่สุดละเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำที่สุดเขาพอใจคือเขาไม่ได้พูดง่ายว่าเขามีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพราะว่าเขาไปแคร์คนอื่นคือคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราจะประสบความสำเร็จเราแคร์ว่าคนอื่นชมเราหรือเปล่าแต่ว่าในนิยายเนี่ยในหนังสือเนี่ยก็คือพระเอกคิดว่าเขาเนี่ยทำดีที่สุดละในมาตรฐานของเขาไม่ใช่มาตรฐานของคนอื่นเพราะฉะนั้นเมื่อเกรดเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มาเพียงแต่วัดเขาเมื่อเขาพอใจสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็ไม่สนใจ
อืม
ชีวิตของเขาของเราเนี่ยคือเราไล่ตามกระดาษไล่ตามความพอใจที่สังคมมองตัวเรา
ที่คนอื่นกำหนด
ใช่แต่ว่าในในหนังสือเล่มนี้ต้องการที่จะสอนเห็นว่าถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องดูที่ตัวเราเองเป็นหลักเราต้องใช้ความพยายามมีมาตรฐานของตัวเราเพื่อถ้าเราทำเรากำหนดมาตรฐานของเราแล้วเราทำตามมาตรฐานแล้วเราพอใจในมาตรฐานของเราเราจะไปแคร์คนอื่น
จริงๆคุณค่าของเราอ่ะไม่ควรจะถูกกำหนดโดยสิ่งที่เขียนในกระดาษโดยคนอื่นอย่างเดียว
ใช่ถูก
แสดงว่า เอ่อ ตัวเจมส์เองเนี่ยตอนต้นจากนักเรียนที่ต้องวิ่งไปอาเจียนเพราะกดดัน เนื่องจากโดนสายตาใครๆก็บอกว่าโง่ในคาบแรก จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่ได้ เอ เขาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะพี่ไก่
ความเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือว่าจากที่เขาไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นเขาก็เป็นคนที่สามารถที่จะมีจุดยืนของตัวเองแล้วสุดท้ายเนี่ยที่เห็นเนี่ยเขาขว้างกระดาษออกไปเนี่ยก็แสดงว่าจุดยืนของเขาเนี่ยก็คือเขาไม่ได้แคร์ละเขาแคร์สิ่งที่เขา achieve ในตัวของเขาเองเช่นกันกับมีอยู่ตอนหนึ่งที่วันสุดท้ายของการเรียน professor สอนเสร็จแล้ว professor สอนเสร็จหน้าสุดท้ายก็ปิดปรับหนังสือปิดตำราปุ๊บนักเรียนในชั้นก็คาดหวังว่า professor จะ address อะไรที่มัน speech ที่มันยิ่งใหญ่อะ professor ปิดหนังสือปุ๊บเดินออกเลย
อ้าว
เดินออกเลยอ่ะซึ่งเราก็ต้องไปคิดต่อ
ว่าทำไม action นี้แปลว่าอะไรค่ะ
อ่า มันแปลว่าอะไรคือหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้บอกเราแต่ชอบคือมันเราต้องไปคิดทุกตอนของมันอ่ะเพราะว่าไอ้คน
สมเป็นนักกฎหมายเขียน
ไอ้ไอ้ไอ้คนเขียนนี่มัน genius จริงๆ
สมเป็นนักกฎหมายเขียน
นะ อ่าแล้วคราวนี้เราก็พิจอ๋อรู้ละคือ professor เนี่ยหน้าที่ของ professor หน้าที่ของอาจารย์คือประสิทธิ์ประสาทวิชามันไม่ใช่อยู่ที่ความสวยหรูที่จะให้กับลูกศิษย์
อื
คือระหว่างทางเนี่ยเขาให้ไปหมดแล้ว
คือหน้าที่เขาจบแล้วจบก็คือจบก็เดินเลย
จบแล้วเขาจบเลยเขามั่นใจเลยว่าสิ่งที่เขาให้มาถ้าทำตามเขาแบบทุกอย่างเนี่ยลูกศิษย์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีความสวยหรู
ไม่ต้องมีฉากปิดอันสวยงาม
ไม่จำเป็น ไม่ต้องมีการปิดเขาไม่ใช่นักการเมือง เขาไม่ใช่แบบดาราที่จะจะตอนจบตอน
เขาไม่ใช่นักการเมือง
happy ending ไม่ใช่เขาปิดแล้วเขาเดินออกเลย อันนี้แหละคือคือสิ่งที่แบบมันสอนเราว่าโอ้จริงๆนะจริงถ้าเกิดว่าเราทำอะไรให้มันเต็มที่เราพอใจกับสิ่งมันอันนี้คล้ายจะคล้ายๆกับพระเอกหลักคือ Kingsville ก็มีมาตรฐานของเขา มาตรฐานของเขาคือมาตรฐานที่เป็นเที่ยงตรงนะฮะแล้วก็ให้เด็กกดดันเด็กเพื่อที่จะให้เด็กฝึกให้เด็กรู้จักคิดวิเคราะห์ และสุดท้ายพอออกมาเนี่ยเขาก็มั่นใจว่า you เนี่ย think like a lawyer อันนี้คือสิ่งที่แบบดูแล้วเออมันมันน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่เราเอาเป็นมุมมองที่เราเอาไปคิดในการทำงานของเรา
อืม
เพราะในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ต้องเจอกับอุปสรรค เราอาจจะต้องไปเจออย่างเงี้ยเราเป็นนักกฎหมาย หรือว่าแม้กระทั่งเราใช้วิชาชีพกฎหมายในการทำงานในการเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำขององค์กรเนี่ยเราก็ต้องไปเจอคู่ต่อสู้ และถ้าเราเนี่ยไปเจอแล้วบางคนเราเห็นได้ยินชื่อเราก็กลัวแล้วถูกไหมถ้าเราปล่อยให้ความกลัวตรงเนี้ยมาเป็นแรงที่มากดดันเราอะเวลาเราไปทำอะไรเราไม่ความเชื่อมั่นเราหายเลย แต่ว่าหนังสือเล่มนี้หมายความว่าเมื่อพี่เอาไปใช้เนี่ยคือพี่เจอใคร ที่พี่เห็นว่าโอ้โหคนนี้แบบสุดยอดแล้วเราจะต้องไปเจอเขาเนี่ยพี่จะไปเรียนรู้เขาก่อน เพื่อที่จะให้พี่รู้จักเหมือนกับพระเอกเนี่ยพอไปเจอ Professor Kingsfield กลัว สุดท้ายพระเอกก็ไปทำความรู้จัก จริงๆ Professor Kingsfield ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเขามีชั่วโมงบินเขาอาจจะเป็นคนฉลาดขณะเดียวกันเนี่ยอีกอันนึงก็คือว่าบางคนเราเจอคนที่ฉลาดที่คนอื่นเขาบอก genius แล้วตัวเราไม่ genius เราก็ยอมรับเราไม่ใช่ genius แต่พระเอกเขาก็ยอมรับเขาไปเจอที่คนที่ Harvard คน genius ไอ คิว สูงกว่าเขาเยอะแยะหมดแต่เขาเอาชนะได้ เพราะจริงๆแล้วในการประสบความสำเร็จเนี่ย you ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคน genius ที่สุด แต่ถ้า you สามารถที่จะใช้ความสามารถของ you ใช่ไหมใช้พลังที่มีอยู่เปลี่ยนความกลัวความกดดันให้เป็นพลังที่เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือสิ่งที่ The Paper Chase ได้ให้ครับ
ในฐานะที่ตอนนี้พี่ไก่เป็นท่านอาจารย์ดรไก่เต็มขั้น
ครับ
พี่ไก่จะให้ข้อคิดกับนักน้องๆที่เป็นนักศึกษากฎหมายที่อยากจะก้าวจากตอนแรกเลยนะคะจากมหกขึ้นมาเป็นนักศึกษากฎหมายว่าชีวิตการเป็นนักกฎหมายเป็นยังไงกับอีกอันนึงก็คือจากเมืองไทยจะไปเรียนกฎหมายที่เมืองนอกจะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็
ค่ะ
อันนี้ก็คือแนะนำน้องๆเลยนะฮะถ้าจะไปเรียนกฎหมายเนี่ยคือสิ่งที่น้องๆจะต้องตระหนักไว้ก็คือการเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ได้เราเข้าใจกฎหมายแบบท่องจำเราจะต้องทำความเข้าใจกับมันนะครับเราไปเจอตัวบทไม่ใช่มาถึงปุ๊บเรามาถึงปุ๊บเราอ่านเราท่องอะท่องอยู่ในหัวถ้าเราทำอย่างนี้เราจะไม่ประสบความสำเร็จเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจเราจะเข้าใจได้เนี่ยเราก็ต้องดูจากตัวอย่างในในประเทศไทยเนี่ยการเรียนเขาเรียกว่าเป็นแบบ civil law system ก็คือเรามีตำราอธิบายตัวบทกฎหมายเรามีตัวอย่างที่ใช้กฎหมายจากคำพิพากษาฎีกาหรือจากแนวคิดจากโลกแห่งความเป็นจริงทั้งหลายแหล่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจเข้าใจหลักของกฎหมายแล้วก็ฝึกในการวิเคราะห์แต่ไม่ต้องตกใจนะมันจะค่อยๆขออย่างเดียวให้เราอย่าไปกลัวมันอย่าไปมองโหเจอกฎหมายแล้วถอยคือน้องบางคนเนี่ยพอมาเรียนกฎหมายแล้วยังไม่ทันอะไรเลย
ไม่เอาแล้ว
บอกว่าฉันไม่ถนัดเปลี่ยนคืออยากให้น้องๆคิดว่าไอ้ความตั้งใจของเราตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะมันถูกต้องแล้วมันเหมือนกับเวลาเราทำข้อสอบอะบางคนฆ่าไปฆ่ามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่สุดท้ายกาไปผิดไอ้กาครั้งแรกก็ถูกแล้วเพราะฉะนั้นเราเวลาเราคิดอะไรเนี่ยถ้าสมองเราคิดว่าเราอยากจะเรียนนิติศาสตร์หมายความว่าสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันถูกต้องแล้ว
ไอ้อันแรกอะถูกแล้วค่ะ
เพียงแต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งพอเราไปเจอความยากลำบากเนี่ยเราถอย ให้นึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่า อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟันนะครับอันนี้คือคือจุดเลยอย่าใช้ความกลัวจากคนจากตัดสินของอื่นมาตัดสินเราเราตัดสินด้วยตัวเอง คนเราเนี่ย ทักษะ สร้างกันได้ ไม่มีใครเก่งกับใครถ้าคนฉลาดที่สุดแต่ ขาดการฝึกฝนทักษะก็สู้เราไม่ได้เราอาจจะไม่เก่งเท่าเขา อาจจะไม่ฉลาดเท่าเขาแต่ทักษะพัฒนาได้เพราะฉะนั้นอันนี้จำ คนที่ประสบความสำเร็จในวงการกฎหมายไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ genius ที่สุดนะครับอันนี้ประเด็นแรกส่วนประเด็นที่สองเนี่ยการไปศึกษากฎหมายที่ต่างประเทศใช่ไหมไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้ตัวช่วยเยอะแยะหมดเลยง่ายกว่าสมัยที่ผมไปเรียนเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะถ้าเกิดน้องๆไม่ได้เรียนอินเตอร์ทักษะทางด้านภาษาสำคัญมากเพราะว่ากฎหมายมันคือสังคมศาสตร์มันถกกันเรื่องถ้อยคำถก
พูดสู้ไม่ได้ก็แย่แล้วค่ะ
ใช่เวลาเขาถามเราอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นแม้เวลานี้เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ใช้ Socratic Method แต่เขาผสมผสานเขาก็ต้องถามเราด้วยเพราะถ้าเกิดเราอ่านไม่ได้เขา assign ไปอย่างเงี้ย assign ให้อ่านเคสเราอ่านเคสแล้วไม่เข้าใจแล้วเมื่อ assign วันนี้พรุ่งนี้ต้องมาเรียนเนี่ยแล้วเราอ่านไม่ทันน่ะแล้วเกิดแจ็คพอตเขาจิ้มชื่อเราต้องตอบให้ได้ ในการที่เขาเรียกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเด็กไทยจะกลัวตอบผิดแม้กระทั่งในนิยายเนี่ยในในหนังและในนิยายมันไม่มีถูกไม่มีผิด มันคือเขาต้องการให้เราคิด เราสามารถตอบอะไรได้แล้ว professor เขาก็จะถกเขาก็จะถามเราสมมติเราอาจจะ logic ของเรามันไม่ได้ เขาก็จะถามเราเพราะฉะนั้นในการเรียนมันไม่มีถูกไม่มีผิดกฎหมายมันเป็นเรื่องที่ดิ้น ดิ้นได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายอ่ะคือคำตัดสินของศาลถูกไหม <laughs> เคสที่ผ่านมาอย่างอย่างตอนที่เคยทำงานที่อเมริกาเนี่ยเคสที่ผ่านมันตัดสินยังไงเราก็สามารถไปเอาเคสของมลรัฐอื่นหรือเอาเคสในระดับสหพันธรัฐมา convince ศาลได้แต่เราต้องขยันเราต้องค้นเป็น คือหนึ่ง การเรียนที่ที่ต่างประเทศทักษะภาษาสองต้องอึด นะครับไม่ต้องกลัวมัน สามต้อง participate นะแล้วต้องพยายามหาตัวช่วยนอกจาก ตัวเทคโนโลยีแล้วเนี่ยเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญ Study Group นี่เป็นเรื่องจำเป็นเลยอย่างเงี้ยเชื่อว่าถ้าเราเตรียมตัวที่ดีจบครับจบทุกคนแต่ต้องไม่กลัวมัน
เยี่ยมเลยค่ะ สุทธิพลกับเจมส์ฮาร์ตต่างกันยังไงคะหรือเหมือนกันยังไงบ้าง
มีจุดที่เหมือนกันก็คือว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดเราไม่ได้เป็นคนเก่งที่สุดพอเราเจอแรงกดดันเนี่ยเราสู้มันเราคิดว่าสิ่งที่เป็นความอึดความกดดันสร้างเราให้เป็นตัวตนทุกวันนี้ครับ
ถ้าเกิดต้องเป็น Professor Kingsfield นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่ไก่จะพูดกับ Professor ว่ายังไงคะ
ก็จะถาม professor เลย ว่าสมัย professor อะถูกกดดันไหมอย่างนี้ไหม แล้วพอ professor เจอคำถามเนี่ย professor เคยตอบผิดไหมแล้วพอตอบผิดไม่ได้เนี่ย professor รู้สึกยังไง คืออยากจะรู้ว่าตัวตนของ professor เนี่ย คืออะไร Professor Kingsfield เนี่ยคือตัวอย่างของความประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นอัจฉริยะแต่เราอยากรู้คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดใจถูกไหมฮะว่าสิ่งที่เราอยากจะรู้เราต้องถ้าเขาเปิดให้เราถามอ่ะเราอยากจะรู้คุณเรียนยังไงคุณเคยเจอไหมที่คุณไปกดดันนะ professor แล้วคุณรู้สึกยังไงคุณชอบไหมการการกดดันแล้วตอบไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเขาตอบได้นะเราจะรู้เลยว่าทำไมถูกไหมมันจะมีคนไหมที่ไปเจอแรงกดดันแล้วตอบได้ทั้งหมดเลยซึ่งเชื่อว่าไม่มีจากดูจาก Treasure Room เนี่ยที่ฮาร์ดเขาไปค้นเนี่ยแล้วดูจากลายมือ professor professor ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเราหรอก แต่อาจจะถูกกดดันเยอะอาจจะตอบไม่ได้เยอะก็ได้เกิดแรงกดดันฮาร์ดอาจจะตอบ ครั้งแรกไม่ได้แต่ professor อาจจะเจอ สามสี่ ครั้งแล้วทำให้เกิดแรงกดดันแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าไอ้ไอ้วิธีการเรียนอย่างเงี้ยเป็นคนสร้างตัวตนของเขา พี่คิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่อยากจะรู้ว่าไอ้สมมติฐานของพี่เนี่ยที่พี่คิดเนี่ยมันจริงแค่ไหนครับ
โอ้พี่ไก่จะแนะนำ Paper Chase นี้ให้กับใครบ้างคะ
คืออย่าไปคาดหวังว่าหนังสือหรือภาพยนตร์เป็นเรื่องตื่นเต้นเร้าใจไม่ใช่แอคชั่นแน่นอนแล้วไม่ใช่หมายความว่ามันจะสอนเราทุกอย่างแต่มันเป็นเรื่องที่จะทำให้เราคิดถ้าเราดูมันอาจจะดูมากกว่าหนึ่งเที่ยวอ่านมันมากกว่าหนึ่งรอบ แล้วลองคิดตามว่าทำไมทำไมทำไมเนี่ย ก็จะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้
เหตุผลใดถึงได้เลือก Paper Chase เป็นหนึ่งในดวงใจหนังสือเล่มโปรดของพี่ไก่คะ
เพราะว่ามันตรงใจเรา คือมันเป็นสิ่งที่เราพอเราไปดูปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดความกลัวแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้เราใช้เทคนิคของตัวละครในเรื่องเนี่ยปรับเข้ากับชีวิตของเรา แล้วมันสำเร็จ เพราะฉะนั้นต้องต้องต้องคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันมันเป็นหนังสือที่สร้างตัวตนของดรสุทธิพล
ถ้าสรุปหนึ่งประโยคหรือสองประโยคก็ได้ค่ะสำหรับ Paper Chase พี่ไก่จะสรุปว่า
สรุปว่าจงเอาความกลัวมาสร้างพลัง เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จ
จงเอาความกลัวมาสร้างพลังเพื่อให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนะคะ ไม่มี quick win นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นนักกฎหมายที่เก่งหรือว่าเป็นผู้บริหารที่เก่งหรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ quick win ไม่มี ต้องมีทั้งพรแสวงหลักๆเลย แล้วก็พรสวรรค์บางส่วนค่ะ วันนี้เต็มอิ่มมากๆกับ Paper Chase แล้วก็ข้อคิดดีๆนะคะ จากพี่ไก่ดรสุทธิพลทวีชัยการกลับขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ของหนังสือเล่มโปรดนะคะ อย่าลืมโปรดกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Jira Library ด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะในวันศุกร์หน้ากับหนังสือเล่มโปรดของแขกรับเชิญคนพิเศษของเราท่านต่อไปจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวพบกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ